สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ PPFC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ยังคงมาพบกับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กันอยู่กันที่บ้านสวนนะคะ วันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนค่ะ ปี 68 นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมีงานมาทั้งหมด 10 เล่มค่ะ มีทั้งงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน และก็เหล็กรางรถไฟมา 1 เล่มนะคะสำหรับงานชุดนี้มาพร้อมกับฝัก PVC ครบทุกเล่มค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ หรือว่าใช้งานก็สะดวกพกพาก็ได้ทุกที่เลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มแรกของเราค่ะ เป็นใบอีเหน็บงานขัดขาวที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 9.9 นิ้วสันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้วค่ะ ด้าม 6.4 นิ้วสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเรานะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ เป็นงานขัดขาวทั้งด้ามเลยนะคะ มาพร้อมกับ ด้ามไม้ทรงหยดน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นไม้ประดู่ทรงหยดน้ำค่ะสำหรับงานเล่มนี้แบ่งปันที่ราคา 950 บาทค่ะ มาพร้อมฝัก PVC ให้ด้วยเช่นกันค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 2 กันค่ะสำหรับเบอร์ 2 ตรงนี้นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 9.6 นิ้วสันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 6.5 นิ้วสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเรานะคะ ก็จะมาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ทรงหยดน้ำแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้มาพร้อมฝัก PVC ค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 950 บาท บริการส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใด ๆ ทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ คลิปนี้อาจจะมุมมีดอาจจะมืดนิดนึงนะคะสำหรับ PPFC ที่สนอกสนใจก็สามารถ ใช้เบอร์โทรนะคะ เพิ่มเพื่อน add ไลน์แล้วก็สอบถามหรือว่าเดี๋ยวดูรูปภาพที่ชัดเจนได้ในแชทได้นะคะ ตรงนี้ต้องแจ้งไว้นิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอาสปอตไลท์มานะ ใช้เป็นแสงแดดส่องเอานะคะ วันนี้ก็จะได้แสงประมาณนี้ค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 ค่ะ เป็นใบอีเน็บที่ค่อนข้างยาวและก็ใหญ่นิดนึงค่ะ ใบนี้อยู่ที่ความยาวอยู่ที่ 13 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.6 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเราตรงนี้นะคะ แบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่นะคะ ปอกคอเหล็กนะคะ ตรงนี้เป็นด้ามไม้ตรงค่ะ เล่มใหญ่ไซส์ใหญ่เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะใช้ในส่วนของงานหนักงานจริงงานทนได้นะก็สามารถรับเป็นเล่มที่ 3 ไปได้ค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับฝัก PVC ด้วยเช่นกัน มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันค่ะ เป็นมีดอิโต้หรือว่ามีดบังตอนะคะ ตรงนี้ สามารถใช้ฟันไม้ได้สับกระดูกก็ดีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 10.5 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2.7 นิ้ว ด้าม 7.7 นิ้วค่ะมากับด้ามไม้ที่ค่อนข้างยาวและถือถนัดขึ้นนะคะตรงนี้มาพร้อมฝัก PVC ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะบริการส่งให้ฟรีและก็ยังจะมีในส่วนของการบริการเก็บเงินปลายทางค่ะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอนนะคะก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นการชำระเงินที่สะดวกสบายขึ้นนะคะแต่ก็จะมีค่าบริการบวกเพิ่ม50 บาทค่ะสำหรับการเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะเป็นทรงมีดแคมป์นะคะแต่เป็นด้ามไม้งานเล่มที่ 5 ของเราใบยาวอยู่ที่ 11.1 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 6 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ค่ะก็จะมีใบยาวอยู่ที่ 11.1 นิ้วไปแล้วนะคะแบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทค่ะมาพร้อมฝัก PVC ให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับงานเล่มที่ 5 เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ค่ะก็จะมีความยาวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วสันหนา 7 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 6 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะมาพร้อมฝัก PVC ให้ด้วยนะคะตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบจับจองกันก่อนได้เลยเพราะว่า 1 คลิปจะมีกันเพียงแค่ 1 เล่มเท่านั้นนะคะตรงนี้สำหรับงานเล่มไหนที่ปิดไปแล้วก็ต้องรองานชุดใหม่ค่ะมาต่อกับงานเล่มที่ 7 ค่ะเป็นงานด้ามบ้องค่ะที่เป็นทรงมีดแคมป์ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันกันนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้ค่ะใบยาวอยู่ที่ 11.1 นิ้วสันหนา 7 มิลค่ะใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม นู่นนะคะสำหรับด้ามบ้องของเราตรงนี้มาพร้อมฝัก PVC แบ่งปันกันที่ราคา เล่มที่ 7 แบ่งปันที่ราคา 900 บาทค่ะตรงนี้วันนี้มีแบบสลับไปสลับมานะคะก็ต้องแจ้งให้ชัดนิดนึงค่ะหรือว่าพี่ๆที่ฟังไม่ค่อยชัดเจนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้ด้วยเช่นกันที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลยค่ะและยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนและแอดไลน์ได้ด้วยค่ะมาต่อกับงานเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับใบที่ 8 ตรงนี้ยังเป็นทรงมีดแคมป์อยู่ด้ามบ้องนะคะที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนของเราใบยาวอยู่ที่ 12.5 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2.1 นิ้วและด้าม 4.2 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะมาพร้อมฝัก PVC ด้วยนะคะสำหรับงานชุดนี้มาพร้อมฝัก PVC กันทุกเล่มเลยค่ะเพื่อที่จะได้พกพาได้สะดวกนะคะและก็กันคมได้ด้วยและสำหรับงานเล่มที่ 9 ของเราค่ะ ใบที่ 9 นะคะใบยาวอยู่ที่ 12.4 นิ้วสันหนา 8 มิลใบกว้าง 2.2 นิ้วและด้าม 5.2 นิ้วสำหรับงานเล่มที่ 9 ตรงนี้เป็นงานทรงมีดแคมด้ามบ้องนะคะตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานชุดนี้ไม่มีลายเส้นนะคะก็ จำเป็นที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันจะไม่มีลายเส้นเลยนะคะสำหรับงานชุดนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านนอกนั่นเองค่ะจึงทำให้ไม่มีลายเส้นเกิดขึ้นนั่นเองนะคะตรงนี้สำหรับงานเล่มที่10ของเราค่ะคือเป็นทรงบาลังนะคะขวัญใจพี่ๆ FC เลยนะคะที่ช่วงนี้พี่ๆแบบชอบกันมากๆค่ะสำหรับงานเล่มที่10ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 13.4 นิ้วสันหนา10 มิลใบกว้าง 2.4 นิ้วและด้าม 5.2 นิ้วค่ะงานเล่มนี้แบ่งปันกันที่ราคา900 บาทค่ะพร้อมฝัก PVC ให้เรียบร้อยเลยนะคะตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็อย่าลืมค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 064-989-2265 ใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้นะคะสอบถามรายละเอียดหรือว่าข้อมูลรูปภาพและก็ความสเปคของมีดตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันค่ะหรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของ Facebook ค่ะเฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะก็จะมีในส่วนของคลิปและก็รูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนให้พี่ๆได้ชมกันเลยด้วยเช่นกันสำหรับวันนี้ค่ะขอลากันไปก่อนนะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ